โลกวันนี้เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ต่างๆ มีเพจให้ความรู้สุขภาพ และโฆษณาขายผลิตภัณฑ์สินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพจำนวนมาก รวมถึงมีเพจปลอมที่จัดทำขึ้นเพื่อหลอกขายของ หลอกให้โอนเงินเพื่อซื้อบริการสุขภาพเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเพจหรือ Facebook เหล่านี้เป็นของจริงหรือเปล่า เพราะบางครั้งก็มีการนำเอาภาพโรงพยาบาล ภาพหมอ ภาพทันตแพทย์ รวมถึงโลโก้ต่างๆมาใช้ จนผู้บริโภคแยกไม่ออก และหลงเชื่อว่าเป็นเพจจริง ส่งผลให้เกิดความเสียหายตามมามากมาย ถูกหลอกให้เสียเงิน แถมยังไม่หายป่วยอีกด้วยครับ รายการ Happy Health by BDMS มีคำแนะนำว่าเวลาเจอเพจสุขภาพต่างๆ เราจะสามารถแยกเพจจริงและเพจปลอมได้ดังนี้ครับ การให้ข้อมูลสุขภาพที่ฟังดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยัน เช่น กินอาหารเสริมชนิดนี้แล้วป้องกันโรคมะเร็งได้เป็นต้น หากเจอเพจที่ให้ข้อมูลในลักษณะนี้ให้สงสัยไว้ก่อนครับว่าอาจจะเป็นเพจปลอมที่เชื่อถือไม่ได้ โฆษณาขายผลิตภัณฑ์ที่ฟังดูสรรพคุณไม่น่าเป็นจริงได้ เช่น ติดแผ่นแม่เหล็กยี่ห้อนี้ที่พุงแล้วลดน้ำหนักได้ หรือเอาแผ่นการ์ดแปะศีรษะแล้วหายไมเกรน ให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่าจะเป็นเพจปลอมที่หลอกขายของ หากภาพโรงพยาบาลและภาพบุคลากรในเพจนั้นดูเหมือนถูกตัดต่อ มีความละเอียดของภาพน้อย อ่านชื่อไม่ชัด สัดส่วนดูบิดเบี้ยว ให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่าเป็นภาพที่ก๊อปปี้มาแล้วนำมาใช้แอบอ้างนะครับ ภาษาที่ใช้ในเพจเป็นภาษาไทยที่ไม่เป็นรูปประโยค อาจจะเป็นการแปลโดย Google แปลภาษา เนื่องจากเจ้าของเพจเป็นแก๊งต่างชาติ ให้สงสัยว่านี่ไม่น่าจะเป็นเพจจริงครับ ชื่อเพจที่ดูแปลกๆ เช่น Bank จุด Cock Hospital แทนที่จะเป็น Bangkok Hospital เป็นต้นครับ หากดูตามคำแนะนำข้างต้นแล้วยังไม่แน่ใจว่าการรักษาเป็นของจริงหรือไม่ เรามีคำแนะนำดังนี้ครับ อย่าเพิ่งรีบโอนเงินเพื่อซื้อของ หรือนัดหมายไปพบกับบุคคลในเพจ ตรวจสอบข้อเท็จจริงเสียก่อน ด้วยการติดต่อไปยังโรงพยาบาลต้นสังกัดของบุคลากรในภาพ ตรวจสอบไปยังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย ว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพดังกล่าวได้รับการขึ้นทะเบียนจริงๆหรือไม่ ปัจจุบันการดูเลขทะเบียนบนกล่องเพียงอย่างเดียวอาจเชื่อถือไม่ได้เสมอไปนะครับ เนื่องจากมิจฉาชีพทุกวันนี้มีการปลอมแปลงแม้กระทั่งทะเบียน อย ดังนั้นการโทรศัพท์ไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดครับ หากเกิดความเสียหายขึ้นไม่ควรนิ่งเฉย เพราะจะทำให้เกิดการหลอกลวงคนอื่นต่อไป แนะนำให้แจ้งรายงานไปยังต้นสังกัดของแพลตฟอร์มเหล่านั้น และไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ และแจ้งข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อทำการตรวจสอบเป็นต้นครับ กระบวนการหลอกลวงผู้บริโภคมีมากขึ้นทุกวัน มาในหลายรูปแบบ และหลายครั้งเราตกเป็นเหยื่อได้ไม่ยาก เพราะเพจเหล่านี้มักให้ข้อมูลที่รู้ว่าคนกำลังสนใจ ถูกแจ้งความปิดตัวไปสักพักก็จะกลับมาใหม่ ใช้ชื่อใหม่ รายการ Happy Health ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ให้เสพสื่ออย่างมีสติ หากไม่แน่ใจอะไรควรตรวจสอบเสียก่อนนะครับ